ใครที่ดูมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่อง Past Lives ครั้งหนึ่งซึ่งคิดถึงตลอดไป หนังดราม่าทางฝั่งเอเชียที่จะพาคุณไปพบกับใครบางคนที่ผ่านเข้ามาให้จดจำและก็จากลา ภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องผ่านความรัก ระยะทาง และความทรงจำ Past Lives จะพาเราย้อนไปถึงรักแรกระหว่างนอร่ากับแฮซองในวัยอายุ สิบสอง ปี ซึ่งนอร่าต้องย้ายตามครอบครัวไปอยู่ที่อเมริกาในช่วงเวลานั้น ทั้งสองคนได้เก็บความรักในวัยเด็กไว้ในใจตลอดมา ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแล้วก็ตาม จนกระทั่งแฮซองพระเอกของเราตัดสินใจบินไปหานอร่าด้วยความที่อยากเจอเธออีกสักครั้ง จนทำให้ช่วงเวลาที่พวกเขาได้มีร่วมกัน ถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ พวกเขาก็ได้ย้อนความทรงจำในวัยเด็กไปด้วยกัน ก่อนที่จะต้องกลับมาเผชิญกับความจริงของโชคชะตาอันแสนทรมานครับ สำหรับ Past Lives ภาพยนตร์ดราม่าจากฝั่งเกาหลีเรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องโดยใช้พล็อตง่ายๆที่คุ้นเคยกันในฝั่งบ้านเราครับ อย่างความรักที่จำเป็นต้องห่างเหินกัน แล้วก็แต่ละฝั่งต้องใช้ชีวิตแล้วก็ค่อยๆเติบโตกันไปครับ ซึ่งเรื่องนี้จะใช้พรหมลิขิตเป็นฐานในการเล่าเรื่อง ซึ่งสำหรับในเรื่องอ่ะทางฝั่งเกาหลีก็จะเรียกว่าอินยอนนะครับ ตัวหนังก็เล่าเรื่องได้อย่างตรงไปตรงมา แล้วก็สื่อประเด็นที่ต้องการจะสื่อได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ยิ่งในช่วงกลางๆของเรื่องเนี่ยที่ตัวพระเอกของเราได้ใช้โซเชียลมีเดียในการตามหานอร่าเนี่ย ผมเนี่ยอยากจะลุ้นให้เขาได้เจอกันจริงๆสักทีเหมือนกันครับ แต่โชคชะตาในหนังกลับเล่นตลกเลยทำให้เขาและเธอต้องห่างกันไปมากกว่าเดิมอีก จังหวะเนี้ยทำให้ผมนึกย้อนกลับไปถึงอดีตของตัวเองเลยเหมือนกันครับ ส่วนที่ผมชอบที่สุดของหนังก็น่าจะเป็นองก์สุดท้ายของเรื่องครับ หลังจากที่ตัวพระเอกได้ตัดสินใจมาหานางเอกแล้ว ถึงแม้จะรู้ว่านางเอกของเราอ่ะได้แต่งงานไปแล้วก็ตาม ช่วงจังหวะที่ต้องแยกจากกันตัวมุมกล้องกับบรรยากาศของหนัง มันให้อารมณ์บีบคั้นมากจริงๆครับ ยิ่งช่วงทิ้งช่วงทิ้งจังหวะเนี่ยใจจะแตกให้ได้เลยครับ เพราะแต่ละคนต้องหันหลังกลับไปสู่ความจริงที่แต่ละคนควรจะเป็น ตัวหนังสามารถสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมากๆครับ ด้านงานภาพก็สวย มุมกล้องก็แฝงไปด้วยความหมาย Mood and Tone ก็ทำออกมาได้ดูดีเข้ากับเรื่อง ที่สำคัญนักแสดงแสดงได้เข้าถึงอารมณ์ของตัวละครมากครับส่วนจุดที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ของเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเพลงประกอบครับ ช่วงจังหวะที่เงียบหรือว่าการเว้นช่วงเนี่ยผมชอบหมดนะครับ แต่ว่าเพลงที่ใช้เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยถูกจริตกับเพลงจังหวะแบบนี้สักเท่าไหร่ มันก็เลยสะกดผมให้อยู่กับหนังเรื่องนี้ไม่ได้ครับ โดยรวม Past Lives เป็นหนังดราม่าที่เล่าเรื่องได้ดี สวยงาม แต่เรื่องนี้ถึงแม้ว่าภาพจะสวย จังหวะการเล่าจะดี แต่ในความคิดของผม มันก็อาจจะเหมาะกับคนเฉพาะกลุ่มมากกว่าครับด้วยความที่หนังไดอะล็อกค่อนข้างเยอะ แล้วก็เล่าแบบเอื่อยๆเรื่อยๆ อาจจะทำให้หลายๆคนมีหาวได้เหมือนกัน ซึ่งสำหรับ Past Lives ครั้งหนึ่งซึ่งคิดถึงตลอดไป ผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม คะแนนครับ ส่วนตัวผมชอบนะครับ แต่ถ้าจะให้กลับมาดูซ้ำอีกรอบนึงก็อาจจะลำบากสักหน่อย ถ้าใครชอบหนังพล็อตดราม่าในจังหวะที่คุ้นตาแบบนี้ หรือใครที่ชอบหนังที่มีภาพสีโทนละมุน และแฝงไปด้วยความหมาย เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ไม่ควรพลาดครับ แต่นี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ แล้วสำหรับทุกคนคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้กันบ้างครับ